วซัวไม่รู้เขาว่าลิขสิทธิ์เป็นไง
<laughs> ครับครับ
เอออย่าร้องอย่าร้องโอ้โอ้ไม่ต้องห่วง
ไม่เป็นไรมันลบคลิปไปแล้ว
เรื่องของมึง
มันเรื่องอ้อยได้เจนอสเจนอสดีป่าวะ
ตัวกลางๆ
เดี๋ยวค่อยใช้ไปแล้วกันใช้ไอ้ตั๋วนี้ให้หมด แล้วก็พอละไม่เอาแล้ว
เฮียเอาออกดิ เออ ได้เออนี่ใส่เทน
เอสอิจิโกะ
โอ้ซาสุระแม่งไม่มี damage เลย
อะไรนะ
ซากุระแม่งไม่มี damage เฮียเลย
นั่นเหรอ ว่าหมดแล้วโอเค
แม่ง
quest เฮ้ยมี quest ขึ้น
แต่เอง
อุ้ย
ตัวเขามันแม่งปากมันนกแบบเป็นเรื่องอะไรวะ
เดี๋ยวค่อยรีอีก5 นาทีก็จะรีตู้แล้วเดี๋ยวไปเล่นรอแล้วกัน
ไปไปไปด้วยไปด้วยไปด้วย
ใส่เจนอตแบบเอาไอ้โซโลออก เอาอันนี้ใส่เข้าไปอีคลิป แล้วก็เขาว่าซากุระมันเป็นตัวที่แบบ เพิ่มเลือดอะไรสักอย่างนี่แหละไม่แน่ใจนะ
เออไปเถอะไปเถอะ
เลือกตัวก่อน นี่ damage 60
เฮ้ยเจนอน ทำไมมึงสุ่มได้เจนอนทำไมกูสุ่มแทบตายไม่ได้เหี้ย
ก็เหมือนอันนี้จะดีกว่า แล้วอิจิโกะล่ะ
เอาใส่สุ่มสองรอบแล้วเนี่ย
อุ้ยอันนี้อิจิโกะ damage แรงไป ไปทางไหนวะ ทางไหนวะ
ไออิจิโกะใช่หัวส้มๆไหมพระเอกอะ
มันเป็นพระเอกที่ไม่มีบท เป็นตัวประกอบนั่นเองตัวประกอบ
ยังไงอะ อ้าวแล้วพระเอกของเรื่องนี้คืออะไรอะ
ไม่รู้ เข้ามาโอเค
ให้กูเข้าไปนี่กูไม่เคยดูอะ
ว่าแมปนี้น่าจะยากมากอ่ะเพราะว่า เคยเล่นไม่ใช่หรอกเคยเล่น
ไอ้เหี้ยกูอยากเล่นไททันกูติดใจไททัน
เดี๋ยวค่อยเล่นพรุ่งนี้
ไม่เอาพรุ่งนี้กูมีนัดมึงกับไอ้นิก
ก็แป๊บเดียวนิดเดียวแป๊บเดียวไม่ถึง
มึงจะได้หนึ่งวิเหรอ เฮ้ย ถ้ากูไททัน
พรุ่งนี้ว่างทั้งวัน
ไม่ถึงเรา ไอ้เหี้ยแพ้แน่นอน ไม่ต้องห่วง รอบนี้กูไม่ศึกษามาดีละ ไม่คิดอะไรหรอกไม่ได้เล่นไททัน
เหรอ ครับครับครับ
ไอ้ไททัน
ชนะให้ได้นะครับ
จะไม่ได้ยิงเลยไททัน
โหลดนานเกิน
เฮ้ยเห็นแบบนี้แล้วอยากลงคอสตาร์เลยอ่ะ กดเย็ดไหม
อย่าเพิ่ง ยังไม่เข้าเลย
ไอเด็กกลางๆ
เออ ในกลางๆ
พรุ่งนี้ไปเรียนไหม
ไม่ไป ไปเหรอยังอยากไปเหรอ
เออมึงได้ทำการบ้านครูส่งชงเนี่ย
ทำแล้วทำไม
จริงเหรอ
ทำไมอ่ะ ใช่ เอ้ยมัน
กูจะลอก
มาตรงไหนวะ
ทั้งหมด
มันมาตรงไหนเนี่ย
ฮะ ตรงเนี้ย
อ๋อรอ
ว่าไอ้ตัวปัญญาอ่อนนี้เอง
เฮ้ยตรงนี้นะ
ตีมันดิ
อ้าว อ๋อ นึกว่าตังค์ไม่พอ
ว้าว เป็นการตีที่แรงมากว้าว
เออ 4 วิ
ว้าว
4 วิเองเหรอ
แล้วอัพไงวะเอาอัพนี่
เออ ตั้งค่า อ๋อ เออกด auto skip โอเค smooth lighting on texture เกม อันนี้อะไรอ๋อเสียงเกม
เอาเว้ยยอดกูหน่อยก็ได้ไม่ใช่นั่ง
แป๊บนึงดิ
เดี๋ยวก็ใส่แม่ง
show damage show unit
เออสบ้าง ว่าไผ่ไผ่
อันนี้อะไร โอ้ fighting name คืออะไรวะ อ๋อ คนอื่น โอเค ทำไมเก่งจัง
ธรรมดาครับ
วางตรงนี้ดีกว่า
นี่น้องนี่นะช่วยเคลียร์ได้ นี่ได้ไม่ก้าวกลางๆ
เอามาตีไวนะเว้ย
ก็ตีดิไหนอะ
นับหนึ่งดิ
ระยะมันเท่าไหร่วะ17เองอุ๊ยกลางกลาง
เออ เดี๋ยวมันก็โหด
กลางกลาง ตัวจริงกูเก่งกว่าเยอะ
เอ้ย เค เองลองกดไปที่ตัวละครดิ
ฮะ
กดไปที่ตัวละครเองอะ
ทำไมอะ
แล้วเห็นไอ้ข้างบนป้าที่มันเป็นสีฟ้า S P E C อะ เองลองกดไปดิ
เออทำไม
ดูดิ
อดแม่ง ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย ฮะ กูตีได้ไหมเนี่ย คืออะไร
มันเป็นการที่แบบคล้ายๆโชว์อะ โชว์ตัวละครอะ แบบ ให้เห็น skill จริงๆเลยอะ มันเรียกอะไรแบบใกล้ๆอะ
อ๋อ
แบบเรียกไม่ถูกเหมือนกัน
ไอ้เหี้ยกูจะไม่ได้เกมดีๆถ้ามันแบบโชว์ skill แล้วไม่ตีได้ด้วยนะไอ้เหี้ยกูหลอกนี่อ่ะ ยังไงเปลี่ยนท่าอื่นแล้ว
ตกใจนึกว่าค้าง นี่ไง ถ้าตีโอ้2 วิโอ้โห ก็ไวเหมือนกันนะ
แล้วตัวกูอ่ะ
4.9 วิ
สี่
แต่ถ้าเขายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับเขาตอนนี้ แต่สำหรับตอนนี้ก็ แต่ถ้าสมมติถ้าผู้เล่นใหม่ก็ถือว่าดีเลย แล้วเมาส์เป็นอะไรเนี่ย ตังมาเร็วพี่ตังมาเร็วผมต้องการใช้เงิน
ไม่มีมูมาว่ะ
มันมีนะเกมเนี้ยแต่ว่า มันต้องสุ่มอ่ะแต่ไม่รู้ว่าสุ่มตรงไหน เอ้ยแต่ไม่รู้ว่าตู้จะรีตอนไหนอ่ะเอ้ยแต่มันรีแล้วนะตอนเนี้ย
โอ้ เปิดบอลลูน
มันรีคล้ายๆออสตาเลย
ไปเลยซันจิไปยัดเคไอ้เหี้ยซันจิ
เองมันรีคล้ายๆอันนั้นเลยนะออสตาทุกๆชั่วโมง
โอ้ย อะไรอ่ะ
ตู้อ่ะทุกๆชั่วโมง
แล้วไงวะ
เปล่า อิจิโกะมันแรงมากอะ damage เริ่มต้น20
อะไร ตัวไหนวะอิจิโกะ
ไอหัวส้มอะ ว่าแต่นี้มันทำอะไรได้เนี่ย
อ๋อ
บวกเลือดฐานเหรอ เดี๋ยวนะบอกว่าฐาน มันไม่มีเลือดฐานนี่หว่า เฮ้ยหรือข้างบนก็คือเลือดฐาน
ไอ้เหี้ยทันที damage 93แรงกว่าไอ้เหี้ยนี่อีก ไอ้ไรประโยชน์
แต่มันตีเดี่ยวไงไอตัวเนี้ยถ้าตีเดี่ยวอ่ะมัน damage แรงอยู่แล้ว
นี่ไงอิจิโกะหน้าโง่ใช่ไหมใช่พระเอกไหม
นี่มันทำอะไรได้วะ ไม่รู้อัพไปก่อน
ว่า อิจิโกะแม่งฟัน
ฮะ
ว้าวแค่ฟันทีเดียวเนี่ยนะ
buff กด buff นี่ปะ กดไงวะ แล้วมันบอก buff อะเกนสเปกเตอร์กดไงอะ
อุ้ย ก็พอของตึ้ง
25บวกเลือดอย่าบอกนะบวกเลือดฐานอะ
ฟันว่ะ เฮ้ยมันจะไม่ไหวแล้วนะเว้ย
เวฟอะไรแล้ววะแป๊บนึง เอาออกก่อนมันขวาง
เฮ้ยจิโกะ damage 98เลยจิโคตรแรง
เวฟ12แล้วโคตรไว ไวกว่าไอเกมนั่นอีก โอเกมนั่นมันมี
กูชอบเกมแล้วอ่ะแต่กูยังติดใจในท่านอยู่ส่วนเอาเองกูเกลียด
ทำไมอ่ะ
อ่ะไม่ใช่หรอก กูอยากมันชอบเกมในท่านมากกว่า RV
ไม่ ค้างทำไมนึกว่า โอ้
เพราะเกม RV ฝีมือมีโอกาสตกเยอะไม่เล่นนานแต่ไอ้เหี้ยไททันไม่มีวันตก
หรอ
ใช่ อันนี้ RV กูเริ่มตกไปตกต่ำเรื่อยๆ
เพราะว่าแมปไททันมันแหลกไปนะ
ไม่ นั่นก็แค่เขาอ้างของมึง
ครับ
อย่าเอาความคิดตัวเองเป็นศูนย์กลาง
ครับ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 ถ้าเปิดเอฟเฟกต์สูงๆมันจะเป็นไงวะเชื่อม
จะไป
โอ้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยแหลกจนเกินไป
เจลองกลางๆของมึง damage กลางๆ
เอาแต่มาตีไวนะ
ก็แค่ตีไว้กลางๆดูตัวกูก่อน damage เกิน70อ่ะ โอ้ โห ตัวเกินข้างนั้น ไอตัวนี้ damage 81ไอตัวนี้
เอง
damage
ถ้าสมมติไม่มีตัวเองก็ไม่ผ่านหรอก
93 เออว่ะมึงคิดได้ ทำไมมึงโง่จังวะ
โอ้ชิวๆแต่บอสเกมนี้ถ้าไม่มีตัวดีๆนี่คือผ่านไม่ได้นะเพราะมันโหดมาก
กลางๆกูเคยชนะมาแล้วด้วยตัวคนเดียว
เหรอเคยเล่นด้วยเหรอ
เคยเล่นเอ้าถ้าไม่เล่นกูก็คงไม่ได้ตัวนี้หรอกกับตัวเนี้ย
คนเดียวนะ ไม่เดี๋ยวนะเคยเล่นคนเดียวด้วยเหรอ
ไม่เคย
เออ damage สันเจ๋งเท่าไหร่
ประมาณ 93.9
เออเดี๋ยวดู damage อิจิโกะเขา
แต่ว่าจิโกะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งยังไม่อัพขั้นนี้ต้องอัพขั้นนี้ก่อนถึงจะแรง เร็วๆตังมาเร็วๆดิแม่ง
รีบบอกพี่
ตังช้าเกิน
ดูดิโห
โอเคเนี่ยแม็กแล้ว
กูนามวน
damage เยอะกว่าเองด้วยซ้ำ99คือเองเขาว่ามันจะเริ่มไม่ไหวแล้วว่ะ
แต่ว่า 99โอ้ไหว
เออไหวก็ไหว
ที่มันพวกนี้มันโง่
แล้วไอ้ซากุระมันทำอะไรได้เนี่ย
ยืนเอ้ยอาถาอาจจะบวกเลิกก็ได้
แต่ฐานมันมีเลือดด้วยเหรอเขาไม่เคยเห็นเลือดฐานเลยนะ เฮ้ยบอสมา ซาโบเฮเคบอสซาโบ
ไอ้กูอยากเล่นนาวีแล้วอ่ะ
ทำไมอะ เดี๋ยวมันจะแปลงร่างแล้ว
เฮ้ย เอียโคตรแหลก ไอ้ท่านเออ
รอ
เดี๋ยวมึงเจอ
กลางๆ
ปูปี้กูมึงเจอปูปี้กูแน่ล็อกปูปี้แป๊บแต่แอนปูปี้ไปเลยลูก
เอชนะ
ปูปี้กู
โอ้ยได้แคปซูลมา2 อัน
ไอ้เหี้ย
return lobby ไปเลยละกัน
ไอ้เหี้ยแม่ง ปูปี้กูปูปี้กูตาย
ปุปปี้
อ๋อพอเขาวางปูปี้ปุ๊บแม่งบอสตายเลย
ปูปี้
โอ้ ใส่กูไม่ให้ damage 2 ล้าน ใช่ไหมมันชื่อปูปี้ไม่ได้หรอ ก็ลูฟี่อะไรกูเรียกว่า
ปูปี้
ไม่ปัญหาแล้วปีกมันไม่ได้หนักกว่าใครนี่หว่า
ครับขอโทษครับ
แอสซูมีประโยชน์ยังไง
เอาไปอัพตัวละครอ่ะ
ไปเลยปุ๊ปปี้จ้าเอาไปอัพอีกขั้นมันไม่ได้อะ
เน็ตกากจริงๆเลย ซัมมอน
ไอ้ที่นี่ไม่พูดมากเดี๋ยวกูใส่เลย
เอ้า อีก53 นาทีเหรอเขานึกว่าอ๋อนี่มันรีแล้วนี่ไงเฮ้ยบูมาเอง สุ่มเลยละกัน
ไอ้เหี้ยไม่มาจริง
บูมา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 เฮ้ยได้อูราลากะ
แย่ โอ้ยได้ไอ้เหี้ยโล้นคุ้มมาก
เฮ้ยได้เซนิสึ อูราลากะเนซึโกะเนซึโกะเนซึโกะเย้ได้บูมาแล้ว
กูได้ไอ้โล้น
legendary เลยบูมา เฮ้ย2% โอเคได้2%
เออนะอย่าเพิ่งดีใจ
อ่ะโอเคครับทุกคนก็เดี๋ยวคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะถ้าใครชอบกดไลค์กับใครด้วยนะครับผมก็บ๊ายบายนะครับทุกคนตอนนี้ผมวางสายไปแล้วรำคาญไม่ใช่หรอก โอเคก็บ๊ายบายนะครับผมไปแล้ว